สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูแบงค์ห้าสิบบาท ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับแบงค์แบงค์ห้าสิบบาทรุ่นนี้นะครับคือรุ่นที่สิบหกนะครับที่ออกมาใช้จ่ายในระบบหมุนเวียนนี้ เป็นแบงค์ที่สวยงามมากนะครับเนี่ย ท่านจะเชื่อไหมมีราคาถึง ใบหนึ่งถึง ห้าพัน บาทนะครับเนี่ยแต่มีแค่จุดเดียวเองนะครับจุดเดียวครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านสังเกตดูให้ดีนะครับท่านว่าเป็นจุดไหนครับ ราคาพุ่งสูงมากนะครับเนี่ยตอนนั้น ตอนที่ คนค้นพบเจอใหม่ๆครับราคาสูงถึง สองหมื่น บาทเลยนะครับท่านแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะค้นเจอเยอะพอสมควรครับราคาลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ จาก สองหมื่น เป็น หมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทลดลงมาเหลือ หนึ่งหมื่น บาทตอนนี้ ราคาสูงสุดอยู่ที่ ห้าพัน ถึง แปดพัน บาทครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับท่านเพราะว่า มันค้นหาเจอบ่อยครับแล้วทีนี้ราคาก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอะไรที่เจอเยอะๆราคาก็จะถอยหลังลงมาเรื่อยๆนั่นแหละครับท่าน แต่นานๆเจอทีพูดง่ายๆคือ แทบจะหาไม่เจอเลยนั่นแหละครับราคาจะพุ่งพรวดพรวดขึ้นเลยนะครับ ลักษณะใกล้เคียงแบบว่า เป็นแบงค์ที่หายากพอโอกาสสมควรโอกาสนะครับนี่สำหรับแบงค์นี้ครับ มันมีอยู่แค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับท่าน ท่านสังเกตดูให้ดีดีๆนะครับว่าเป็นแบบไหนครับ อันนี้ก็เป็นห้าสิบบาทนะครับเนี่ยดูมุมนี้ครับแล้วก็มาตัวหนังสือแบบนี้ครับนี่ครับเอ้ยไม่ใช่ตัวหนังสือครับตัวเลขแบบนี้ครับท่านผมเลยรู้สึกจะมั่วๆไปซะแล้วนะเนี่ยไปไปมาๆเนี่ยผู้ผิดผู้ถูกแล้วครับท่าน ส่วนตัวนี้ก็นี่แบบเดียวกันครับตาคุณแล้วก็รัฐบาลไทยอย่างนี้นะครับท่าน ก็เป็นธนบัตรที่ชำระ ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเช่นกันครับแล้วนี่ก็ห้าสิบบาทเช่นกันครับ แล้วบรมรูปพงษ์ท่านอยู่ตรงนี้ครับก็เป็นแบบนี้หมดทุกอย่างเลยครับท่านสำหรับ ด้านนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับท่านเนี่ย นี่ครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับนี่อยู่นี่ครับ นี่ครับสวยงามกันนะครับแบบนี้ครับ เป็นแบงค์ที่คมชัดแจ๋วสวยงามมากนะครับท่าน แต่มันมีอยู่จุดหนึ่งครับที่พี่เพื่อนน้องๆท่านคงจะไม่สังเกตดูครับท่านว่าคืออะไรและอยู่ที่ไหนครับ มันมีครับจุดหนึ่งครับ จุดเดียวเท่านั้นแหละครับราคาตอนนี้ ห้าพันถึงแปดพันบาทครับท่านถ้าท่านมีนะครับสภาพของใบ ด้วยนะครับอันนี้ แบงค์นี้ ผ่านการใช้มาอย่างยับเยินครับแต่ก็สวยงามครับเพราะว่าเพิ่งออกมาใช้ใหม่ๆเองครับท่าน ผมจะเก็บอยู่ครับใบนี้ครับเพราะว่าหายากมากเลยครับผมจะหาเจอไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย สำหรับแบงค์นี้ครับท่าน ท่านสังเกตอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ มันมีอยู่จุดหนึ่งครับเนี่ย ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ท่านสังเกตตรงนี้นะครับ เนี่ยนี่ครับเดี๋ยวหมุนพลิกกลับมาทางนี้ดีกว่านะครับเห็นชัดเจนกว่านี่ครับ สังเกตอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยนี่ครับเห็นไหมเห็นเลขห้าไหมเนี่ย เห็นเลขห้าศูนย์หรือสี่ศูนย์ครับเนี่ยตรงนี้ครับนี่ครับนี่ครับที่ปากกาผมขีดอยู่นี่ครับ วงอยู่นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ครับ ดูใกล้ก็ได้ครับ ดูใกล้ก็ไม่ชัดนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ ท่านจะรู้ทันทีเลยว่า จะเป็นเลข เอาไฟส่องดีกว่านะครับ จะเห็นง่ายๆกว่าจะเป็นเลขห้าเลขสี่ถ้าเป็นเลขสี่ท่านรับไปเลยครับ ใบละห้าพันถึงแปดพันบาทนะครับ ท่านรู้ครับผมจะเอาไฟส่องให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับชัดเจนแล้วครับ เนี่ย ไฟส่องแล้วครับนี่ครับเป็นเลขห้าเลข สี่ครับเนี่ย กลับมองไม่เห็นอีก เออมองชัดเจนหน่อยสิครับ มันสูงเกินไปครับท่าน นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมยังครับท่าน กล้องผมก็เป็นซะอย่างนี้แหละครับ รู้สึกว่าจะไม่ได้เรื่องเลย นี่ครับ เห็นชัดเจนแล้วครับ เป็นเลขห้าครับท่าน แบงค์นี้เป็นเลขห้านะครับ แต่ถ้าเป็นเลขสี่นะครับท่าน นี่ครับ ผมจะวางไฟไว้เลยครับสองข้างๆนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เลขห้านะครับ เนี่ย นี่ครับ เห็นเป็นเลขห้านะครับ แต่ถ้าเป็นเลขสี่ศูนย์แล้วก็รับไปเลยครับนี่เน้นๆเลยครับห้าพันถึงแปดพันบาทครับท่าน สภาพแบงค์นี้ครับได้แน่นอนครับห้าพันบาทครับเนี่ยดูสิครับเป็นเลขห้าครับเดี๋ยวเห็นไหม เลขห้าแล้วก็เลขศูนย์ครับนี่ครับ เป็นห้าสิบบาทครับไม่ใช่เลขสี่ศูนย์ครับแต่ถ้าสี่ศูนย์แล้วก็ท่านรับเละเลยครับเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ ถ้ามีแบบนี้รวยเละเลยนะครับ